ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปี มอบโบนัส สาม ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษ Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์วันนี้ผ่อนนานสูงสุด สอง ปี มอบส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือน ข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th หรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบได้ย้ายมาที่ปีศาจแดงในยุคโอเลกุนนาโซชา แต่สุดท้ายดีลไม่เกิดขึ้น เพราะในขณะนั้นบอร์ดบริหารชุดเก่าที่นำโดยเอ็ดวูดเวิร์ดไม่โอเคกับสัญญาที่เรอัลมาดริดต้องใส่เงื่อนไขซื้อกลับเอาไว้ด้วยครับ สุดท้ายทีมแบลอเล็กเตเลสมาแทนที่ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความหวังที่เขาจะสวมเสื้อสโมสรแห่งนี้ลดลง เซร์คิโอ เรกีลอนได้ย้ายร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามที่เขาต้องการช่วงวันตลาด deadline ซัมเมอร์ที่ผ่านมา และกลายเป็นแข้งคนสำคัญตั้งแต่ฟิตลงสนามได้ เรามาทำความรู้จักนักเตะคนนี้กัน และคุณจะมีแบ็กจอมขยันอีกคนเพิ่มในลิสต์นักเตะคนโปรดของปีศาจแดง เรกีลอนเกิดที่กรุงมาดริดประเทศสเปนวันที่ สิบหก ธันวาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กำลังจะอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีในอีกไม่นานนี้ มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อเดโก้ เรกีลอน แม้ว่าจะเกิดที่มาดริด แต่คุณพ่อคุณแม่ของเขาไม่ได้มีเชื้อสายทางมาดริดโดยตรงครับ มีรากฐานมาจากซาโมรา เมืองที่อยู่ด้านล่างของมาดริดไปอีกกว่า สองร้อย กิโลเมตร เรกีลอนเป็นเด็กหนุ่มที่มีรอยยิ้มเสมอ สนุกสนานไปกับทุกช่วงเวลา เขาอยู่ในครอบครัวที่ดีครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถ support สิ่งต่างๆได้ตั้งแต่ยังเด็ก เรกีลอนเริ่มเส้นทางฟุตบอลที่สโมสรท้องถิ่นอย่างคอลโลโดบิยาบาตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ แม้จะมีรูปร่างค่อนข้างเล็ก แต่เขาก็แข็งแรงมีจุดแข็งคือเรื่องของเทคนิคและการครองบอล การพาบอลขึ้นหน้า ซึ่งโดดเด่นกว่าหลายคนในอายุไล่เลี่ยกัน เขาอยู่กับบิยาบาได้แค่ สอง ปีก็ถูกดึงไปที่ทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดในวัย เก้า ขวบ ฟูมฟักวิชาลูกหนังกับเรอัลเรื่อยมาเป็นที่ประทับใจของทีมโค้ช อดทนรอที่จะเล่นทีมสำรองของเรอัลมาดริดอย่างมาดริดคาเซนยา เมื่อเวลามาถึงเรกิลอนก็ได้รับโอกาสกับคาเซนยาในปี สองพันสิบห้า ซึ่งตอนนั้นเขาอายุ สิบแปด ปี ทีมสำรองของมาดริดเล็กเกินไปในการพัฒนาฝีเท้าครับ เขาจึงถูกปล่อยยืมไปที่โลโกนเยส ทีมในเซกุนดาดิวิชั่น ซึ่งเป็นลีกรองของสเปน สอง ฤดูกาลติดต่อกัน ในฤดูกาลแรกยังต้องปรับตัวอยู่บ้าง ได้ลงสนามค่อนข้างน้อย ไม่ค่อยถูกโค้ชเลือกส่งลงสนาม แต่ฤดูกาลที่สองก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของโลโกนเยส ลงไป สามสิบ นัดทำไป เก้า ประตู ซึ่งถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับความเป็นดาวรุ่งของเขา ปี สองพันสิบแปด บันไดอีกขั้นหนึ่งในฐานะนักฟุตบอล ถูกเรอัลมาดริดดึงกลับมาคนที่ให้โอกาสเรกิลอนก็คือคูเลนโลเปเตกี ผู้จัดการทีมชุดใหญ่ในขณะนั้นครับ หลังจากนั้นเรกิลอนไม่สามารถสอดแทรกขึ้นชุดใหญ่ได้ต่อเนื่อง ถูกปล่อยยืมไปที่เซบีย่าในปี สองพันสิบเก้า แต่ก็เป็นเส้นทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิดตัวได้อย่างสวยงามครับ ยิงประตูให้กับเซบีย่าเกมชนะเอสปันยอน และก็สร้างเกียรติยศให้กับตัวเองคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ชีวิตของเรกิลอนต้องย้ายออกไปต่างแดนเป็นครั้งแรก เขาถูกขายไปที่สเปอร์แทนที่จะเป็นยูไนเต็ด ทั้งที่ปีศาจแดงอยากได้ตัวเขาก่อนครับ แต่ว่าท็อตแนมเนี่ยโอเคกับเงื่อนไขการซื้อกลับของเรอัลมาดริดที่ใส่มาในข้อเสนอ เรกิลอนเปิดตัวในพรีเมียร์ลีกกับทีมไก่เดือยทองได้ยอดเยี่ยมสุดๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาชนะแมนยูไนเต็ด หกต่อหนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ในช่วงล็อกดาวน์ที่ไม่มีแฟนบอลเข้าชม แต่ด้วยความที่สเปอร์เปลี่ยนผู้จัดการทีมหลายต่อหลายคนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ แผนการใช้นักเตะก็มักจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ทำให้เรกิลอนต้องกลับไปที่สเปนอีกครั้ง ถูกปล่อยยืมไปที่แอตเลติโกมาดริด ลงเล่นไปแค่ สิบเอ็ด นัดในปี สองพันยี่สิบสอง แต่แล้วเหมือนบทละครที่ถูกเขียนไว้ให้เขาได้กลับมาเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง เพียงแค่วันเดียวจากที่ปีศาจแดงมีปัญหาเรื่องแบ็กซ้าย แล้วก็ประมาณไม่พอที่จะซื้อขาดนักเตะคนใดสักคน เรกิลอนได้ย้ายร่วมทัพแบบยืมตัว โดยที่สเปอร์เนี่ยไม่เก็บค่ายืม ให้ยูไนเต็ดจ่ายแค่ค่าเหนื่อย ดีลจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เรกิลอนให้สัมภาษณ์เปิดตัวกับปีศาจแดงว่าในชีวิตคุณต้องพร้อมสำหรับทุกอย่างที่เข้ามา และโอกาสที่จะเป็นตัวแทนของสโมสรที่ยิ่งใหญ่และมีประวัติศาสตร์ยอดเยี่ยมอย่างแมนยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถปฏิเสธได้ ผมได้พูดคุยกับผู้จัดการทีม ผมรู้ว่าเขาต้องการอะไรจากผม และผมก็พร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยทีมประสบความสำเร็จ ผมรู้ว่าผมสามารถช่วยสโมสรในฤดูกาลนี้ได้ พร้อมที่จะสู้เพื่อทีมทีมนี้ และแสดงให้ทุกคนเห็นถึงคุณภาพที่ผมมี เรกิลอนตอบแทนความไว้ใจของเอริกเทนฮากทีมโค้ชและก็เม็ดเงินค่าเหนื่อยทุกปอนด์อย่างคุ้มค่าที่สุด เขาได้ลงเล่นเกมแรกพบกับไบรตัน ช่วยทีมอย่างเต็มที่ครับจนแฟนๆประทับใจในความขยันของเขา แม้ว่าทีมจะแพ้ หนึ่งต่อสาม ขึ้นสุดก็ลงสุดรับผิดชอบทั้งเกมรุกเกมรับ มีจังหวะโอเวอร์แลปสวยๆ จ่ายบอลงามๆให้เพื่อน ในเกมพบบาเยิร์นมิวนิกที่เยอรมันแพ้แบบฉิวเฉียด สี่ต่อสาม แต่ก็นับถือหัวใจเรกิลอนครับที่เข้าไปให้กำลังใจอังเดรโอนาน่าที่ผิดพลาดในเกมนั้น ยกตัวเขาขึ้นมาพิสูจน์ได้เห็นถึงความเป็นนักสู้อย่างแท้จริง และเรกิลอนก็คว้าชัยชนะเกมแรกกับปีศาจแดงได้ในเกมบุกเยือนที่เทิร์ฟมัวร์ชนะเบิร์นลี่ หนึ่งต่อศูนย์ ประตูชัยจากบูโน่ แฟร์นันเดส ทำให้แฟนๆได้สุขสมหวังแม้จะเป็นเกมยาก เรกิลอนบาดเจ็บจนหลายคนเป็นห่วง เขาพยายามฝืนเล่น หัวจิตหัวใจของเขาแข็งแกร่ง แม้ร่างกายจะอ่อนล้าและเจ็บปวดเต็มที จากข้อมูลส่วนตัวของเขาเรกิลอนเป็นคนที่ทำงานหนักเสมอ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนๆและเพื่อนร่วมทีม เป็นคนคอยช่วยหาเลี้ยงครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ มีหวานใจที่หลายคนเห็นแล้วต้องอิจฉาอย่างมาตาดีอาร์ส ยูทูบเบอร์สาวสวย ทั้งหมดล้วนเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมของเขา ในวันที่ทีมไม่มีแบ็กซ้ายเหลืออยู่ เอริกเทนฮากต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหลายครั้ง ทั้งเอาโซเฟียนอัมราบัตมายืน หรือวิกตอร์ลินเดเลิฟมาเล่นแทน ภาพที่ทุกคนเห็นในกล้องถ่ายทอดสดอยู่เป็นประจำ แบ็กซ้ายความหวังของทีมมักจะเชียร์เพื่อนอยู่ที่อัฒจันทร์เสมอ อยากกลับมาช่วยทีมให้ไวที่สุด เพราะเขารู้ว่าเขาจะช่วยสโมสรแห่งนี้ให้มีผลงานที่ดีขึ้นได้ นักข่าวถามเลกิลอนว่าทำไมคุณถึงอยากอยู่กับยูไนเต็ดเป็นการถาวร เลกิลอนตอบแบบได้ใจ คำถามนี้ง่ายเกินไปนะ ช่วยบอกผมหน่อยว่ามีนักเตะคนไหนที่ไม่อยากเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้าง มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากสำหรับผม เลกิลอนฟิตกลับมาเป็นทางเลือกให้กับทีมได้แล้ว ก่อนจะถึงช่วงปีใหม่หรือท้ายฤดูกาล เขาจะเต็มที่กับช่วงเวลาที่อยู่กับสโมสร อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้ เช่นเดียวกับปัจจุบันที่คุณต้องทำมันให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้นึกเสียดายในภายหลัง นั่นคือสิ่งที่เลกิลอนกำลังคิด หากจะพูดถึง character ของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลายคนคงนึกถึงการไม่ยอมแพ้ วิ่งสู้ฟัดตลอดทั้งเกม กระหายชัยชนะอยู่เสมอ เล่นเพื่อตาสโมสรแห่งนี้ ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อนะครับว่าเราไม่สามารถหาสิ่งนั้นได้จากนักเตะทุกคนที่มีในทีม แต่เราได้สิ่งนั้นจากนักเตะที่อยู่ในสัญญายืมตัวอย่างเลกิลอน ไม่ว่าเขาจะได้สัญญาถาวรกับทีมหรือไม่ แต่เชื่อเหลือเกินว่าเขาได้สร้างความประทับใจให้พวกเราเด็กผีเรด Armmear ไปแล้ว อดีตเป็นบทเรียนให้จดจำ ปัจจุบันต้องทำมันอย่างตั้งใจ อนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไร ก็อยู่ที่เราจะขีดเส้นทางให้ก้าวเดิน เซกิโอ เลกิลอน แบ็คผู้จุดประกายความหวังให้พวกเราพลพรรคปีศาจแดง ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ